ต้นนี้แหละนะครับที่เรา จะทำการขึ้นซุ่ม นู่นแหละบน ง่ามไม้ตรงนั้นนะครับ ไม้สวยมากครับปลาน่าจะขึ้นดีนะผมว่า ไม่ทันไรขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว จะล่อแล้วนะครับ ปั่นลงไปแล้วครับ ปั่นลงไปแล้วปั่นลงไปแล้ว เอายังไม่สิ้นฤทธิ์อีก ยังเข้าพงหญ้าอีก โอ้โห นอกคาที่ยังมีฤทธิ์อีกนะเนี่ย นั่น นั่น ขึ้นมาดิ เออมันจะเลยนักหนา เออ นั่น ติดชัวร์ ได้ลงแน่ ไป มีอะไรมากก็ลง จนปัญญาครับ ยังไงก็ต้องลงแล้วเพราะว่ามันติดกิ่งไม้นะ นะ ติดกิ่งไม้ ผูกไว้ก่อน ผูกไว้ นี่ไว้ไหนเนี่ยอ๋อเสียไว้นี่ ผูกไว้นี่เรียบร้อยแล้วไป ลงไปกันดีกว่า นัดแรก เรียบร้อยโบ๊ะ สงสัยได้ย้ายจุดแน่ผมว่านะ ไม่รู้ว่าปลามันจะขึ้นอีกหรือเปล่า อยู่ไหน โอ้โหโน่น ใสสวยอยู่นะ โลอัพไม่มีพลาด โอ้ยจะล่วงจะล่วง โอ้ น้ำกระเทือน กระเพื่อม ทั้งปฐพีละ ไม่ได้ละอย่าได้ย้ายแน่ เนี่ยมันติดกิ่งนี้ไง มันไปเข้าทำไมล่ะเนี่ย อืม อืม ดึงแรงก็ไม่ได้จะบาดมืออีก นี่ก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม นี่ ไป ขึ้นบก โอ้ยมาติ่งติดไอ้นี่ไง ไอ้ กิ่งไม้ใหญ่มันโค่นนะ มันหักโค่นลงมา ขวางไอ้นี่แหละ มันโค่นลงมาทับไอ้ลงลำคลองนี่แหละ เนี่ยดู เนี่ย กิ่งโน้น โน้นบนโน้น โอเค เดี๋ยวเราย้ายย้ายจุดดีกว่า นี่ ไซส์ขนาดนี้เลย โลอัพ โน่นครับ ตัวที่สองมาละหงายเงิบ ไม่ทันได้ถ่ายขึ้นมาไวเกินยกซัดเลย ไซโล โลนิดนิดนี่แหละ สองนัดสองตัวแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะ มาสรุปผลงานกัน เมื่อกี้ไม่ไม่ทันได้สรุปนะครับเนื่องจากโดนไอ้ ฝนไล่นะเมื่อกี้นะ ก็เลย มาสรุปที่บ้าน นี่ โอ้โห สี่ตัว โลกว่าไม่ต่ำนะครับตัวนี้เหลืองอ๋อยเลยท่านผู้ชมดูเหมือนปลาในเลยอะ แต่ไม่ใช่ปลาในนะครับเป็นปลานิลนะ สุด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 โอ้โหดู อ่ะมาเลี้ยงข้างละข้างนอกหน่อยดิ อ่ะให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน โอ้โห ดูครับ ไล่เลี่ยกันหมดเลย สี่ตัว เออ นี่ ผลงาน สำหรับ เอ่อ ช่วงบ่ายวันนี้นะ เนี่ยมาอีกแล้วฝน ดู
ได้หลายแล้วเจ๊ทำคลิปเนี่ย
เปาะแปะเปาะแปะฮะ
หลายอะ
สี่ตัว เออลบไปเนี่ยไอ้ยังน่ะ อืม อ่ะโอเคเอาไว้เพียงเท่านี้นะ